สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักชาวเมถุน คนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะเก้าไม้เท้า Empress นะคะ King of Wands Wheel of Fortune แล้วก็ เก้าเหรียญนะคะ โอเค ชาวธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่นนะคะ Energy ของพลังงานธาตุไฟนะคะ หรือคนที่จะเข้ามาก็ตามนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ แต่มองเหมือนตัวคุณเองยังมีความกล้ากลัวๆในเรื่องของการเปิดใจนะคะ ยังอยากที่จะอยู่ในโซนของตัวเอง ยังอยากที่จะแบบนะคะ สวยๆ หล่อๆ เก๋ๆ คือใช้ชีวิตตรงนี้เราก็รู้สึกว่าเราก็แฮปปี้ดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้โหยหา ถ้าคนเข้ามาแล้วเราโอเคเราก็เปิดรับแต่โดยหน้าไพ่แล้วนะคะ คนใหม่ๆที่เข้ามายังไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่นะ ยังไม่เตะตาต้องใจ ตอนนี้คุณโฟกัสที่จะแบบดูแลตัวเองนะคะ หรือโฟกัสในเรื่องของแบบว่า เอ่อ ความสุขนะคะ ความสุขการเติมเต็มตัวเองเป็นหลักนะคะก็จะเป็นคนที่แบบสมบูรณ์พร้อมมากขึ้นนะคะ มั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แล้วรู้สึกว่าดีพอสำหรับคนที่ที่เราใฝ่ฝันหรือคนที่เราแบบตั้งสเปคเอาไว้นะคะ และบางคนในที่นี้อาจจะมีการได้ยินข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับคนเก่าๆด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่า โอเค คนใหม่ยังไม่ถูกใจเนาะ ทีนี้บางคนอาจจะมีคนในใจนะคะ สถานการณ์ความรักคนในใจเป็นยังไง Tower นะคะ Queen of Pentacles นะคะอืม โอเค ชาวธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ มังกร พฤษภ หรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ เอ่อ เรื่องราวความรักของเขาในช่วงต้นไตรมาสเนี่ยมีเรื่องที่ไม่คาดคิดนะคะ ระเบิดลงหรืออะไรก็แล้วแต่หรือความหึงหวง หรือเรื่องของการโป๊ะแตก ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคนของเขาก็ตามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลือกนะ อืม แล้วรู้สึกว่าจะต้องแบบกัดฟันนิดนึงอะ กัดฟันนิดนึงเพื่อที่จะผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปให้ได้ ถ้าเขาโป๊ะเขาก็ต้องพยายามยื้อนะคะ หรือพยายามอาจจะแบบเอาอกเอาใจคนของเขา หรือถ้าเขาเป็นฝ่ายโดนนะคะ โดนกระทำหมายถึงว่าคนของเขานะคะ มีตัวลงตัวเลือกต่างๆ เขารู้สึกว่าเขารับไม่ได้นะ เขาอาจจะมีเงื่อนคงเงื่อนไขต่างๆในความสัมพันธ์นะคะ แต่ท้ายที่สุด ท้ายที่สุดนะคะ เขาจะเลือกคนรักของเขาหรือคนของเขาหรือคนของเขานั้นเลือกเขานั่นเอง อาจจะตัดนะคะ ตัดตัวเลือกหรือตัดบุคคลที่สามหรือมีการห่างออกมาจากบุคคลที่สามนั้นนะคะ โอเค ต่อไป ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติม ฝั่งคุณนะคะ ทุกอย่างมันจบไปแล้ว สิ่งที่จบไปแล้วคุณอาจจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับคนคนนั้นนะคะ โลกส่วนตัวนะคะ ไม่อยากสุงสิงวุ่นวายกับใคร รู้สึกอยากอยู่กับตัวเองนะคะ อยากที่จะมีความสุขกับตัวเอง ไม่ ไม่ได้ไม่พร้อม มันไม่ใช่แบบ คือถ้าไม่ถูกใจก็ไม่อยากเปิดใจอะ นึกออกไหม อาจจะเป็นการกักขังตัวเองอยู่ในโลกของตัวเองนะคะ เราแฮปปี้ที่เราจะอยู่ตรงเนี้ย เออ มันไม่เดือดร้อนใคร แล้วมันไม่ได้ทำให้คุณมีความทุกข์ คุณ คุณก็รู้สึกว่ามันก็โอเค มันไม่ได้ ไม่ได้แย่อะไรนะคะ บางคนจะมีการไปลงคอร์สนะคะ เรียนรู้หรือพยายามพัฒนาตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองนะ ฝั่งเขาล่ะคะ คนในใจ การดูแล เรียนรู้นะคะ ฝันร้าย เชี่ยวชาญ ก็มองว่าอย่างที่บอกค่ะ คือเขาค่อนข้างที่จะแคร์ความสัมพันธ์นี้พอสมควรนะคะ แล้วก็ต้องการการถูก take care เพียงแค่คนเดียว คือคนของฉันจะต้อง ไม่แบบ ไม่ทำร้ายฉันนะคะ และต้องไม่เป็นของคนอื่น ด้วย นะ แล้วก็เพราะว่าความรู้สึก ที่เขามีให้กับคนของเขานะคะ บางทีถ้าตัวเลือกมาจากฝั่งเขา เขาก็เลือกที่จะตัด นะคะ ตัดตัวเลือกนั้นเพื่อเลือกคนคนนี้นั่นเอง นะคะ เพราะไม่อยากที่จะเจอกับเรื่องราวปัญหานะคะ เอ่อ ความสับสนหรือ เอ่อ การที่ต้องสูญเสียคนคนนี้ไป ต่อไป ความคิดความรู้สึกที่คนคนนี้เขามีต่อคุณนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด Hangman มองว่าคุณก็ยังอยู่ในความรู้สึกของเขานะ แต่ก็คงจะเป็นการสื่อสาร บางคนอาจจะมีการสื่อสารกันอยู่ แต่ว่า เป็นเรื่องงาน หรือเรื่องของความจำเป็น หรือบางคนที่ไม่ได้สื่อสารกันมานานแล้วนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้พูดคุยเป็นลักษณะของการทักทายมากกว่า เพราะตัวเขารู้สึกว่าเขาก็อยากให้คุณได้เริ่มใหม่ และตัวเขาก็มีการเริ่มใหม่แล้วนะคะ มีความรู้สึกคิดถึงบ้างนะคะ หรือมีความรู้สึกบางอย่างที่ ที่ยังมีคุณอยู่ข้างในนั้นแหละ ยังไม่เคยลืม แต่เขากลัวว่าตัวเขาอะค่ะ จะเกิดความสับสนกับความสัมพันธ์ปัจจุบันได้นะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา อืม ก็ยังรักอยู่นะลึกๆข้างใน แล้วทุกอย่างมันจบลงแบบไม่คาดคิดไม่ทันตั้งตัว หรือบางคนในที่นี้ อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ หายไปเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบทะเลาะกันรุนแรงแบบพังทลายนะคะ แบบไม่ทันตั้งตัว ทุกอย่างมันจบไปโดยที่ยังมีคนที่ยังรักอยู่ ความสัมพันธ์จบลงแต่ความรู้สึกมันยังไม่จบนะคะ แต่คุณก็รู้สึกว่า ถ้าให้ฉันเป็นฝ่ายเข้าหาฉันก็คงไม่ไป ถ้าฉันต้องเป็นฝ่ายเข้าหาหรือทักหาฉันก็คงไม่ทำดีกว่า นะคะ ฉันไม่อยากทำอะไรในความสัมพันธ์นี้นอกจากเขาจะเป็นฝ่ายเข้ามาเองนะคะ ต่อไปบทสรุป สี่ดาบนะคะ คนโสด คนโสดจะเจอคนใหม่ๆผ่านกลุ่มสังคมผ่านเพื่อนนะคะ แต่ดูเหมือนคุณจะยังไม่ได้สนอกสนใจคนใหม่ๆเท่าไหร่ คนใหม่ไม่โดดเด่นเท่าไหร่ในใจของคุณหรือในความรู้สึก นะคะ แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับคนเก่าวนเข้ามาบ้างนะคะ ส่วนมากแล้วคุณจะโฟกัสในเรื่องของการทำงาน การสร้างความมั่นคงและพัฒนาตัวเอง นะคะ ไพ่ความรักว่าไงเอ่ย คุ้มค่าที่จะรอ ถ้าใครยังรอใครบางคนอยู่ อาจจะเป็นการรอคนเก่าหรือรอที่จะเจอความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่า มองว่าอาจจะเข้ามาใน น่าจะไม่เกิน สาม เดือนหรอกนะคะ มอง มองอย่างนั้นนะ คุณค่อนข้างที่จะแบบหาความสุขให้กับตัวเองนะคะ ในกิจกรรมต่างๆที่คุณทำมันเป็นการแบบใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ของคุณละกันนะ ถ้ามองในมุมบวกในช่วงนี้เนาะ โอเคค่ะ พาร์ทคนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย โอเค สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สิบไม้เท้านะคะ แปดถ้วย สิบเหรียญ แปดดาบ แล้วก็หกถ้วยนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงนะ มันเป็นกราฟแบบ ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ มันจะตึงๆบ้างนะคะ ในช่วงแรก มันจะดีช่วงกลางนะคะ ขึ้นช่วงเกือบท้าย แล้วก็ดีขึ้นในช่วงท้าย ขึ้นแบบขึ้นลงขึ้นลงเวอร์นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ roller coaster นะคะ ก็เป็นช่วงต้นไตรมาสนะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของความอึดอัดนะคะ อึดอัดหนักใจกับท่าทีของเขา หรือวิธีการพูดหรืออะไรต่างๆนะคะ จะทำให้คุณรู้สึก แอบรำคาญนิดนึง แอบรำคาญ แอบอึดอัดนะคะ จะมีความรู้สึกที่เราอยากที่จะเฟดตัวออกมาจากเขาหรือเบื่อหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ แต่ว่าในช่วงของกลางไตรมาส คุณก็รู้สึกว่า เออ บางที พอได้กลับมาคุยกันอีกครั้งได้เคลียร์ energy บางอย่าง แล้วมีการห่างกันเพื่อเคลียร์ energy บางอย่างกลับมาคุยกันแล้วรู้สึกว่า เออ มันก็โอเคขึ้นนะ ดูเขามีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น รู้สึกว่าแบบคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นกว่าก่อนหน้านี้นะคะ แต่คุณก็ยังไม่ได้แบบ ไว้วางใจในท่าทีนั้นแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คุณก็ยังมีความกังวลอยู่บ้าง ยังมีความกังวลว่าเขาจะเป็นแบบเดิมอีกหรือเปล่า จะทำให้เรารำคาญใจ จะทำให้เราอึดอัดหนักใจอีกไหมนะคะ แล้วก็ช่วงปลายไตรมาสนะคะ ก็ได้กลับมาแบบปรับความเข้าใจกัน แล้วคุณได้มองเห็นนะคะ ความเปลี่ยนแปลงหรือได้มองเห็นด้านดีของเขามากขึ้นนะคะ ส่วนฝั่งของเขา สถานการณ์นะคะ เก้าเหรียญ เก้าดาบ สิบถ้วย เจ็ดถ้วยนะคะ แล้วก็ High Priestess โอเค ฝั่งเขาเนี่ยดูแบบว่า ตึงๆนะ ดูกังวลในตอนที่คุณห่างออกไป ในตอนที่คุณเริ่มห่าง เริ่มตีตัวออกห่างอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขารู้สึกหรือสัมผัสได้ด้วยคำพูดเอ่ยหรือท่าทีเอ่ยเขาดูกังวลมากๆนะ เขาเครียดมากๆ แต่เขาก็พยายามที่จะปรับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะเติมเต็มคุณหรือพยายามที่จะแบบแสดงออกในด้านดีเอาอกเอาใจ คุณนะคะ เต็มที่นะ ตามใจคุณเอาอกเอาใจคุณเต็มที่นะคะ ก็แอบคิดนะว่าตัวคุณเนี่ยจะมีตัวเลือกอื่นแอบแฝงอะไรหรือเปล่า นะคะ ทำไมถึงได้ดูเบื่อเขา ทำไมถึงได้ดูแบบ ไม่ได้สนใจเขามากอะไรอย่างเงี้ย หรือทำอะไรนิดหน่อยก็ดูเหมือนคุณจะอึดอัดแล้วก็รำคาญไปหมดเลย เขาก็สัมผัสได้นะ ไม่งั้นเขาคงไม่เครียดแบบนี้นะคะ ต่อไป สถานการณ์เพิ่มเติมนะคะ ฝั่งคุณป่วย คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันคุณรู้สึกว่าเขาอะ control control โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจ แล้วคุณไม่ชอบอะไรให้อะไรมาแบบมา control มาควบคุมมาโน่นนั่นนี่กับคุณเยอะมันน่ารำคาญนะคะ คุณก็รู้สึกว่าความรัก ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อนข้างที่จะ weak นะคะ ก็คืออ่อนแอ นะคะ มันไม่เชิงว่า toxic ขนาดนั้น แต่มันแบบ มันจะไปกันได้ไหม มันจะแบบโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วคุณก็ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาพยายามเอาอกเอาใจคุณ เขาน่าจะพยายามแบบ ทำให้คุณแบบ รู้สึกดีกับมัน รู้สึกดีกับเขาอีกครั้ง มารักเขามาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรต่างๆ คุณก็สัมผัสได้ ส่วนฝั่งเขานะคะ ความสำเร็จ ข่าวดี ทำบุญนะคะ เรียกร้อง โอเค อาจจะมีการเรียกร้องบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันน่าอึดอัด มันน่ารำคาญ แล้วแบบ มันมีความเยอะ ต้องรับมือกับความเยอะ ความจุกจิกในบางอย่างที่เขาเป็น นะคะ แต่ตัวเขาค่อนข้างที่อาจจะมีสายมูนะคะ หรือมีการทำบุญ หรือมีการแบบ สวดมนต์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อบวกด้วยท่าทีของเขานะคะ ถามว่าคนคนนี้ใจบริสุทธิ์ไหม ค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์ใจ ค่อนข้างที่จะจริงใจ ต่อคุณพอสมควรเลยนะคะ จนบางทีอาจจะแสดงท่าทีที่คุณอาจจะไม่ชอบ ก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณนะคะ สามไม้เท้า อืม เขารู้สึกได้เลยว่าคุณมีกำแพงกับเขา นะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีกำแพงกับเขา แล้วก็คิดด้วยว่าคุณน่าจะมีตัวเลือกอื่นๆอีกหรือเปล่า นะ คุณน่าจะมีตัวเลือกอื่นๆอีกไหม คุณเบื่อเขาหรือเปล่า คุณเบื่อเขาใช่ไหม คุณหมด passion แล้วหรอ หรือคุณไม่ได้ชอบเขาแล้วหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึก แล้วก็เป็นการสังเกตจากท่าทีคำพูดของคุณนะคะ โอเค ต่อไปฝั่งคุณ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา หกถ้วย แปดถ้วย มัน มันเป็น feeling ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะฝั่งคุณอะเดี๋ยวก็รู้สึกดี เดี๋ยวก็รู้สึกรำคาญ เดี๋ยวก็รู้สึกระแวงว่าเขาจะอะไรกับคุณอีกไหม หรือยังไง หรือเขาต้องการอะไรแบบ มันนอกเหนือจากความรู้สึกที่มีต่อคุณหรือเปล่า หรือความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา เขาต้องการอะไรมากกว่านั้นไหม ที่ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ เป็นเรื่องเงินหรือเปล่า เป็นเรื่องอื่นๆหรือเปล่านะคะ แล้วคุณรู้สึกว่า ความชอบที่คุณมีกับเขาอะ มันยังเป็น feeling ที่คล้ายๆมิตรภาพที่ดีนะคะ ความเอ็นดูอะไรต่างๆ แต่มองว่ายังไม่ได้ถึงขั้นแบบว่ารักเขานะคะ ยังไม่ได้ถึงขั้นของความรัก ใดๆคือไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะ มาต่อกันที่บทสรุป สามดาบนะคะ เนี่ยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงยังประคองความสัมพันธ์ไปได้นะคะ แล้วก็ปัญหาทางใจนะที่มันอึดอัดหนักใจเซ็งๆในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณฝั่งเขา สุดท้ายก็จะได้มีการพูดคุยเคลียร์ใจปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุดนะคะ อาจจะต้องมานั่งถามตัวเองแล้วแหละว่าคุณอยากไปต่อกับเขาหรือเปล่า ในทุกความสัมพันธ์มันก็มีข้อดีข้อเสียทั้งนั้นนะคะ คุณรับข้อเสียเขาได้ไหม คนอื่นอาจจะมีข้อเสียอีกแบบนึงที่คุณอาจจะรับไม่ได้อีกก็ได้นะคะ New love let your friend help you นะคะ Codependency คุณกำลังยึดติดอยู่กับ กับอะไรบางอย่างในความเป็นตัวเขาด้านลบหรือเปล่า ข้อเสียด้านลบของเขาคุณยึดติดตรงนั้นไหม หรือในขณะเดียวกัน ในทางกลับกันก็คือ คุณอาจจะถูกรู้สึกถูกยึดติด ถูกผูกติดนะคะ ถูกตามติด จนคุณรู้สึกอึดอัดก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูง หรือให้เขาได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนของเขาบ้างนะคะ ให้ได้มีเวลาเป็นของตัวเองบ้างนะคะ เผื่อว่ามันจะได้แบบความตึงตรงนี้ค่ะ มันจะได้ผ่อนลงบ้างนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักคนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของคุณ สี่เหรียญ Ace of Wands หกไม้เท้านะคะ เก้าเหรียญ แล้วก็ Queen of Cups อาจจะ dealing กับชาวธาตุน้ำนะคะ Energy ธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ หรือชาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือความรู้สึกของคุณช่วงนี้มีความแบบเซนซิทีฟนะคะ อ่อนไหวง่ายในช่วงของต้นเดือน เอ้ยไม่ใช่ต้นเดือนสิ ต้นไตรมาสนะคะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของความยึดติด ความหึงหวง ความคิดเยอะ คิดแยะ คิดมาก การรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ว่ามันจะได้รับหรือเปล่ายังไง แต่มองว่ากลางๆไตรมาสเนี่ย สัญญาณเริ่มมาแล้วนะคะ ในสิ่งที่คุณรอคอย เมื่อคุณรอคอยอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่นะคะ ในความสัมพันธ์ รอคอยเขาที่จะเจอกัน รอคอยที่เขาจะดีขึ้นหรืออะไรก็ตามนะ เริ่มมีสัญญาณอันดีเข้ามาแล้วนะคะ ที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณรอคอยนั้น นะคะ เป็นความสามารถที่คุณสามารถเติมเต็มตัวเองได้ คุณแฮปปี้กับตัวเองมากขึ้นในช่วงของ ปลายเดือนนะคะ ในช่วงของปลายเดือนคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขด้วยตัวเองมากขึ้น ไม่ได้เอาความรู้สึกของตัวเองไปฝากไว้ที่เขา เยอะเหมือนอย่างเมื่อก่อนนะคะ ฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไง สองดาบ หกถ้วย Wheel of Fortune Temperance นะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ความสับสน ความคิดมาก หรือปัญหาในเรื่องของการสื่อสารต่างๆนะคะ จะคลี่คลายดีขึ้นนะคะ ตัวเขารู้สึกว่าถ้างอนกันอยู่ หรือทำอะไรให้คุณคิดมากก็แล้วแต่เขาจะนะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองจะมีการพิสูจน์ต่อคุณพิสูจน์บางสิ่งบางอย่างนะคะ ทำให้คุณได้เห็นว่า โอเค ฉันต้องการเธอนะ ฉัน ฉันยังรักเธอนะ ฉันยังเห็นว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังคงสำคัญสำหรับฉันนะ คุณจะเห็นได้ถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นของเขา นะคะ mindset ของเขาในช่วงนี้คือการพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้น ทำให้คุณประทับใจนะคะ โดยการเอาอกเอาใจเอาใจใส่ต่างๆนะคะ และท่าทีที่จะเปลี่ยนไปในลักษณะที่ดีขึ้นนั่นเอง ขยาย ขยายสถานการณ์เพิ่มเติมนะคะ friendship นะคะ บนบาน marriage นะคะ แล้วก็เรียนรู้นะคะ เป็นช่วงที่คุณก็ได้เรียนรู้แล้วว่าเขาเป็นยังไงนะคะ ไม่ว่าจะด้านดีด้านลบด้านต่างๆนะคะ โกรธ โกรธเคืองอะไรกัน คุณก็จะรู้สึกว่าคุณก็ให้อภัยได้นะ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะ เป็นการที่เรียนรู้ซึ่งกันและกันอีกขั้นหนึ่ง หรือมีเรื่องราวที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ในตัวเขามากขึ้นในอีกมุมมองหนึ่งนะคะ บางคนนะคะ สิ่งที่รอคอยมันเกี่ยวข้องกับการบนบานด้วยสำหรับบางคนนะคะ อืม โอเค เอ่อ ฝั่งเขา ประทานพรนะคะ เห็นไหมสิ่งที่คุณบนบานเอาไว้หรือขอพรเอาไว้ต่างๆ เกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือตัวเขานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ประทานพรแล้วสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ เริ่มมีสัญญาณที่ดีแล้วเห็นไหม โอเคนะคะ อืม ฉุนเฉียวแล้วก็ผจญภัยนะคะ เรื่องของอารมณ์ต่างๆ ก็อาจจะเซนซิทีฟนิดหนึ่ง นะคะ แต่เขาก็สามารถดีลกับมันได้นะคะ เขามองว่า ในความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้ดูน่าเบื่อสำหรับเขานะ ถ้าคุณกลัวว่าเขาจะเบื่อเราหรือยัง เขาจะเซ็งเราไหม มองว่ายังไม่เซ็ง ยังมีอะไรให้ดูมีความท้าทาย ยังมีอะไรให้เขายังแบบมีเป้าหมายในความสัมพันธ์อยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เอ่อ เมถุน โอเค Devil นะคะ Page of Wands The Moon The Sun นะคะ แล้วก็ Page of Cups เขารู้สึกว่าคุณช่วงนี้ค่อนข้างมีแรงดึงดูดนะ ค่อนข้างมีแรงดึงดูด มีความแบบ มีฟีโรโมนบางอย่างที่ทำให้อยากจะอยู่ใกล้ๆ อยากที่จะแบบ เอาอกเอาใจเอาใจใส่ต้องการที่จะทำให้คุณแบบว่า happy กับเขามากขึ้นนะคะ The Moon คือเขาก็กลัวว่า ถ้าคุณนอย หรือทำให้คุณคิดมากเนี่ย เขาก็กลัวเขาจะเสียคุณไปเหมือนกัน เขาอยากทำทุกอย่างในความสัมพันธ์ให้มันเหมือนเป็นการ refresh นะคะ หรือเป็นการแบบเริ่มใหม่ ในด้านที่ดีของความสัมพันธ์ของกันและกันนะคะ ฝั่งของคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา Magician นะคะ หกเหรียญนะคะ Strength ถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันแบบต้องถูกแชร์มาจากอีกคนนึง หรือมีในเรื่องของตัวเลือก ฉันก็คงจะไม่สามารถอ่อนข้อให้ได้นะ บางทีเรารู้สึกแล้วว่าบางทีเราก็อาจจะแข็งไปบ้าง หรือในทางกลับกันเราอาจจะรู้สึกว่าบางทีเมื่อก่อน หรือก่อนหน้านี้เขามีความแข็งๆ เขาดูไม่ไม่ค่อยจะโรแมนติกเท่าไหร่ แต่ช่วงนี้คุณก็จะได้เห็นความอ่อนโยนของเขามากขึ้น คุณรู้สึกว่าเออ มันเป็นอีกมุมมองนึงที่ฉันจะได้เห็นจากคนคนนี้นะ ซึ่งก็ไม่ได้คาดหวังมาก่อนหน้านี้เลย ก็ได้เห็นมันก็เป็นอะไรที่ก็ประทับใจ นะคะ ค่อนข้างประทับใจสำหรับคุณพอสมควร จบด้วยบทสรุปนะคะ สองเหรียญนะคะ การประคับประคองความสัมพันธ์ ความห่างกันนะคะ บางคนที่แบบมีการห่างกันคุยกันน้อยลงมามาหายหายไปไปมามาความสัมพันธ์เริ่มจืดจางก็จะเข้าสู่จุดที่รู้สึกว่าจะประคับประคองความสัมพันธ์ได้มากขึ้นนะคะ มีการปรับความเข้าใจได้มากขึ้น คุณกับเขาเนี่ยยังมีบุญที่สัมพันธ์ต่อกันและกันอยู่นะคะ เรื่องที่คุณคิดเยอะคิดมากต่างๆนะคะ ก็จะได้คลี่คลายนะคะ คลี่คลายไปได้เปราะหนึ่งเนาะ ให้ความรักว่าไงคะ This could be the one คนนี้แหละที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ Free yourself ออกมาจากสิ่งที่มันปิดกั้นคุณอยู่นะคะ หรือสิ่งที่มันทำให้คุณเนี่ยคิดเยอะคิดแยะคิดมากคิดมาอาจจะเป็นในเรื่องของการปล่อยวางนั่นเองเนาะ โอเค คลิปของเมถุนก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ